เดอะรีเจ้นท์ ชะอำ บีช รีสอร์ท หัวหินชะอำ ขึ้นไปดูสวนข้างบนดีกว่า ไปดูสวนกัน มาเดินดูสวนกันดีกว่าครับ ใครมาค้างคืนเช้าๆตื่นมาออกกำลังกายได้นะ ออกกำลังกายตามสวน เดินชม เดินออกกำลังกายแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ต้นไม้เยอะ เอ๊ะ ผมหาคอมเมนต์ไม่เจออะคอมเมนต์มันหายไปไหนอะ ใครพิมพ์อะไรมาบ้างนะผมไม่เห็นเลย เอ๊ะ คอมเมนต์ไม่ เงียบสงบตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ลองดูครับ เป็นลานกว้างๆครับ เป็นลานกิจกรรมนะ น่าจะเป็นลานกิจกรรม โอเคนี่ไง คอมเมนต์มาแล้ว สวัสดีครับคุณหนิงครับ ยายแดงไม่ได้มาด้วยเหรอ ยายแดงไม่ได้มาครับ ยายแดงไม่ได้มานะครับคุณหนิงครับ ยาแดง ไม่ได้มาครับ ใครไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ ราคาห้องเท่าไหร่ ราคาห้องผมมาสองคืน ห้องอะไรดีลักใช่ไหมดีลักวิวทะเลครับอยู่ชั้น5ห้องละ 2,200 คืนละ 2,200 รวมอาหารเช้า ด้วยครับ ราคาไม่แพงนะผมจองผ่าน Agoda จริงๆผมชอบมา ที่มันแบบว่าไม่จอแจมากคนไม่เยอะมากครับ บางทีเราอยากมาพักผ่อนแบบเงียบๆ มาคุยกัน มาคุยกันครับ ไหนไปไหนใครไปไหนกันบ้างครับพิมพ์มาบอกกันบ้าง คุย พิมพ์มาคุยกันได้ครับไปไหนกันบ้างครับ วันหยุดไปไหนกันบ้างเสาร์อาทิตย์ โอ้ย อากาศดีครับเงียบดี ไปไหนกันบ้างครับเร็ว บอกกันบ้างเร็วผมอยู่คนเดียวนะเนี่ย คุยอยู่คนเดียว นี่ ชมไปอ่ะ แวบเป็นไง อ่ะ ไปดูบรรยากาศแล้วกันครับ อยากดูวิวมากกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ วันนี้ผมมาชะอำนะ ตอนนี้อยู่ชะอำ เดอะรีเจนท์ บีช รีสอร์ท ชะอำหัวหิน ใครไปไหนกันบ้างช่วงวันหยุดนะครับ คุยกันได้นะ พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจับ สวัสดีครับ พี่แป๊วบอกว่าเขาไม่ได้หยุดทำงาน เป็นรปภอะไรนะ พนักงาน อ๋อ แฟนพี่แป๊วอยู่ต่างจังหวัดอยู่โคราช ไม่ได้มาไม่เป็นไรพี่ นี่ไงผมพาพี่เที่ยวเนี้ย เที่ยวออนไลน์พี่ พาพี่เที่ยวออนไลน์ ใครไม่ได้ไปเที่ยวก็เดี๋ยวผมก็พาเที่ยวนี่ไง ผมเอาภาพ เอาบรรยากาศ เอาเสียงลม เสียงคลื่น เสียงทะเลเนี่ย มาให้เป็นกำลังใจกับคนที่ไม่ได้ไปไหนอะครับ ไปเดี๋ยวไปดูสระน้ำกันดีกว่า ไปดูสระน้ำเฉยๆนะครับก็ยังไม่ได้ลงเล่นน้ำไม่เล่นเย็นๆเดี๋ยวจะไปไหว้พระ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆใหม่ๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ นี่ดีกว่านี่ให้ผมดูห้อง โรงแรม เดอะรีเจนต์นะครับ ชะอำรีสอร์ทบีชเนี่ยมันมี5ชั้น ถ้าอยู่ชั้นล่างเนี่ยชั้นล่างนี้ก็เปิดมาปุ๊บลงมาเล่นน้ำได้เลย เดินไปหน่อย เดินไปหน่อยเดินลงมาปุ๊บ เนี่ยประตูปุ๊บเดินมาแล้วไปสระน้ำได้เลย
ตึกนี้ตึกน้อง
เป็นไงสวยไหมครับวิวสวยไหม ตรงเนี้ยมองจากตรงนี้ไปอะครับสวยมาก สวยจุงเบย สวัสดีครับผม นี่สระน้ำนะครับสระน้ำ ไว้เย็นๆเรามาเล่นน้ำกันนะครับ